สวัสดีค่ะ วันนี้หมี YouTube นะคะ เราจะมาทำดินเพาะต้นกล้านะคะ คือตัวเองค่ะซื้อ คะน้า ไดโนเคล ไดโนเคลมานะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็ เป็น เนี่ยค่ะ ใบหยิกเขียวนะคะ เป็นเคลใบหยิกเขียว เราจะมาเพาะต้นกล้ากันนะคะ เราจะมา เตรียมดินเพาะต้นกล้ากันนะคะ อันนี้ก็คือซื้อ เอ่อวัสดุเพาะเมล็ดและต้นกล้าคุณภาพสูงนะคะ พิสมอส ใส่แต่พิสมอสก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวจะเอาพิสมอสค่ะ ผสมกับดินนะคะ เอ่อแล้วก็ใส่ขุยมะพร้าวค่ะ ความชัวร์นะคะก็คือว่าใส่แต่พิสมอสก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เรามาดูเนื้อพิสมอสนะคะ อันนี้หกสิบห้าบาทนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ เราจะใส่ดินเข้าไปนะคะ เราจะใส่ดินเข้าไปนะคะ โอ้โห ดิน ดินไม่โอเคเลยอะค่ะ ดินมันเปียกนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ที่ซื้อมาตามท้องตลาดนะคะ มัน เราเอาตากไว้ นอก ชายคานะคะ ไม่มีอะไรมา คุมค่ะ มันก็เป็นประมาณนี้ค่ะ ใส่ดินไปนิดนึงก็พอนะคะ ไม่ใส่เยอะดีกว่า ใส่ประมาณนี้พอ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะใส่ขุยมะพร้าวเข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ ใส่อันนี้เข้าไปอีก ขุยมะพร้าว กะนะคะ เอาง่ายๆนะคะ ทำให้ดินร่วนค่ะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้นะคะ เอาขี้วัวใส่นิดนึง นะคะขี้วัว ใส่ประมาณเท่านี้ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ใส่กล่องค่ะ เพื่อที่จะเพาะต้นกล้าค่ะ ก็เตรียมกล่องมานะคะ อันนี้ซื้อมา ยี่สิบบาทค่ะ ไม่เจาะรูใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เอาดินใส่ค่ะ มันก็ ถ้าทางให้ดีนะคะ ต้องหาตะแกรงมาร่อนนะคะ ตัวเองไม่ได้เอาตะแกรงมานะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้ใส่ตะแกรงเลยนะคะ ก็เอาความสูงสักหน่อย เอาประมาณนี้ค่ะ กล่องแบบนี้เอาประมาณเท่านี้ก็พอ ก็จะไม่เอาใส่ดินเยอะ เสร็จแล้ว เห็นไหมคะ ถ้าวางใส่พื้น แล้วเราก็ เอา เนี่ยค่ะ เคลใบหยิกเขียวนะคะ มาเพาะชำก่อน เมล็ดนะคะ เยอะมาก ก็จะโรยไปเลยนะคะ ไม่ได้แช่นะคะ ซื้อมาใหม่ๆอะค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เคลใบหยิก เมล็ดพันธุ์เหรอคะ เยอะ เยอะมากค่ะ เราก็จะโรยไปเลยนะคะ ถาดนี้ อันนี้เคลใบหยิกนะคะ แล้วก็ เอาดินมา โรยข้างหน้าเขานิดนึง แล้วก็ฉีดน้ำนะคะ ป๊อกกี้เตรียมน้ำมา ฉีดน้ำลงไปนะคะ ฉีดให้ชุ่มเลยนะคะ อันนี้โอเคค่ะ แล้วปิดกล่องนะคะ ควบแน่นค่ะ เพื่อที่จะให้เขาเกิด เดี๋ยวจะเอาเข้าไปไว้ในบ้านตรงระเบียงห้องค่ะ ห้องครัว อันนี้ก็คือเคลใบหยิกนะคะ เราจะมาปลูกเคลต่อไปคือ เอ่อ อันนี้ไดโนเคลค่ะ ไดโนเคล ทำไมถึงปลูกในระหว่างที่เอาโรยไปด้วยนะคะ ทำไมถึงปลูก เคลนะคะ ประโยชน์เขาเยอะค่ะ ก็เลยเอามาปลูก แล้วปลูกครั้งหนึ่งเขาอยู่ได้เป็น เอ่อ ปีสองปีเลยนะคะ อายุเขา มันก็เป็นเหมือนคะน้าค่ะ แต่รสชาติของเขาจะเหมือน เอ่อ พวกสลัดค่ะ มันจะอร่อยค่ะ อร่อยมาก กรอบอร่อย แล้วก็ไดโนเคลเนี่ยค่ะ เราสามารถ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาดินมาโรย ไดโนเคลเนี่ยค่ะ เราสามารถ ถ้าเขาแตกยาวนะคะ สูงประมาณ สามฟุตเลยนะคะ สูงมาก แล้วก็อายุของเขาอยู่ได้สองปี กิ่งของเขาเวลาเราเด็ดกินลิ เด็ดกินแต่ใบมันนะคะ แล้วก็มันแตกกิ่งออกมา คุณสามารถเอากิ่งมาเพาะชำ แล้วก็ มีกินตลอดชีวิตเลยค่ะ ปลูกครั้งเดียวคุ้ม แต่ทำไม เอ่อ เวลาเราทำ คือทำไม เอ่อ เวลาเพาะกล้าค่ะ ต้นกล้ามันยากมากที่จะขึ้น วันนี้ก็ ถึงมันยากก็มาทดลองดูค่ะ อันนี้ก็ฉีดน้ำเข้าไปนะคะ ว่ามันจะเกิดหรือเปล่า เขาบอกว่าประมาณสองวันนะคะ คนที่ปลูกค่ะ สองวันมันก็เกิดแล้วค่ะ อันนี้โอเคค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ เดี๋ยวอีกสองวันเจอกันค่ะ วันนี้พอแค่นี้ค่ะ
อันนี้วันที่หนึ่งในการเพาะเคลนะคะ จะไม่ได้เปิดฝานะคะ เพราะว่าใช้เป็นแบบควบแน่นค่ะ เฮ็ดให้เขาอบอ้าวเนาะพี่น้อง ภาษาอีสานบอกว่าให้มันอบอ้าว ให้มันเกิดต้น ควบแน่นให้มันร้อน ให้มันอ้าว ให้มันร้อน มันอ้าวอ้าวแม่พี่น้อง มันอบอ้าว แล้วก็อันเห็นเม็ด เห็นเมล็ดเคลไหมคะ มันเริ่มแตกแทงออกมาแล้วนะสีขาวค่ะ กล่องนี้นะคะ กล่องที่สองนะคะ ก็แตกนะคะ เป็นสีขาวๆออกมาค่ะ ซูมไปใกล้ๆนะคะ จะ จะไม่ได้เปิดฝาด้วยพี่น้อง เพาะเคล ให้มันร้อนจักสองมือซะเกินจังเปิดฝาเนาะ กล่องนี้ก็มีเป็นยุ้มหนึ่งนี่ ยุ้มหนึ่งกำลังเกิด อันนี้ไว้ในครัวเด้อพี่น้อง ไว้ในครัว เอาไว้ในครัวไว้ในระเบียงนะคะ เพาะเคลค่ะ เพาะกล้าเคล วันนี้วันที่หนึ่ง พอแค่นี้นะคะ อัปเดตค่ะ อัปเดตว่าเมล็ดพันธุ์เป็นยังไง เฮ้ย จะได้กินอยู่เด้อพี่น้อง อันนี้ตอนกลางคืนนะคะ มาเห็นชัดๆ เคลค่ะ ทั้งสองกล่องนะคะ มาเปิดดูนะคะ วันที่หนึ่งนะคะ รากของเขาขึ้นเยอะมากเลย เราจะมาพรมน้ำกันนะคะ อีกให้คนหนึ่งถือให้หน่อย ช่วยถือนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพรมน้ำนะคะ สังเกตดูนะคะ เห็นไหมคะ เมล็ดเกิดเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้พรมน้ำก่อนอ๋อให้มันเปียกๆเลย ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ กล่องนี้นะคะ เราต้องมาพรมน้ำด้วยนะคะ กล่องนี้จะ ตรงนี้ค่ะ จะเกิดเยอะมากเลย แล้วเราก็ปิดไว้นะคะ วันนี้วันที่หนึ่งนะคะ ตอนกลางคืนเรามาพรมน้ำนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปไว้ระเบียงห้องครัวนะคะ เนี่ยค่ะ แล้ววันที่สองมาเจอกันใหม่นะคะ ค่ะ วันนี้เรามาดูเคลนะคะ วันที่สองค่ะ กล่องนี้ออกเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวพรมน้ำให้นะคะ ที่ออกเยอะค่ะ เพราะว่าเขามีแสงแดด ลอดมาถึงนะคะ แต่กล่องเนี้ยค่ะ วันที่สองนะคะ ออกน้อยมากเลยค่ะ เพราะว่าตัวเองไว้ในซิงใต้ซิง อ่างล้างจานค่ะ เนี่ยค่ะ ใต้ซิงอ่างล้างจาน ไม่มีแสงเลยนะคะ แล้วก็ทำให้กล่องนี้ไม่ค่อยเกิดเลยค่ะ แต่กล่องเนี้ยเกิดเยอะมากเลย วันที่สองนะคะ เราจะลองเอาไป ไว้ใต้สแลนดูนะคะ ว่าเออเคลของเราค่ะ ถ้าเอาไว้ใต้สแลนมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้วันที่สองมาอัปเดตให้ดูนะคะ มาดู เคลนะคะ วันที่สามของการเพาะต้นเคลค่ะ กาเคล สองกระถางนะคะ อันนี้เราเอาออกมาข้างนอกนะคะ ที่มีสแลนกลางสแลนให้นะคะ หลังคาสีเขียวค่ะ เอาออกมาด้านนอกนะคะ วันที่สามค่ะ เคลเกิด เยอะมากเลยนะคะ สูงด้วยค่ะ เห็นได้ชัดเลย วันนี้เราจะรดน้ำไหมคะ โอ้โห ดูสิ เราจะรดน้ำแบบ ฉีดๆให้เขานะคะ เดี๋ยว หาขวดน้ำสเปรย์ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เอาน้ำเปล่าใส่ขวดนะคะ เราจะพรมพรมให้นะคะ แต่เขาก็ยังอยู่ในกล่องแล้วก็ปิดฝาด้วยนะคะ วันที่สามเนี่ยค่ะ เกิดเยอะมากเลยค่ะ เราจะให้เขาอยู่ในกล่องนี้นะคะ สี่ห้าหกเจ็ด อีกสี่วันนะคะ อันนี้วันที่สาม อีกสี่วันเราก็จะ ถึงจะย้ายเข้าไป เพาะชำนะคะ อันนี้เรายังให้เขาอยู่ในกล่อง แล้วก็ จะปิดฝาไว้เหมือนเดิมค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้วันที่สามก็ต้นกล้าก็เกิดเยอะมากเลยนะคะ เอ่อ เดี๋ยวก็จะปิดไว้อย่างนี้นะคะ วันที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดก็ จะมาถ่ายเรื่อยๆนะคะ แต่จะมาเม้าท์มอยให้ฟังก่อนว่า อันนี้พ่อมาสามวันนะคะ ได้ต้นขนาดเนี้ยค่ะ โอ้โห ยาวเลยค่ะ ยาว โห สามวันยาวได้ขนาดนี้ สุดยอดเลยค่ะ วันนี้นะคะก็จะตัดคลิปนะคะ เป็นวันที่สาม เดี๋ยวตัดคลิปลงนะคะ แล้วก็มาติดตามดูกันนะคะว่า สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปเรื่อยๆนะคะ แต่วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะตัดคลิป ว่าการเพาะเคล สามวันมันเกิดต้นได้เยอะมากขนาดนี้ค่ะ แล้วถึงใครชอบยังไงก็อย่าลืมติดตามดูเคลนะคะว่า มันจะรอดหรือเปล่าค่ะ